ก็สวัสดีครับมาพบกับ Clash of Clans ใน part ที่ 109 นะครับผม โอเค งั้นไปรับชมสิ่งที่ผมเล่นไว้เมื่อวานนิดหน่อยนะครับผม รับชมกันเลย โอเคครับ ก็มาต่อกันเลย มีอะไรมาบ้าง โอ้ ก็ไม่มีอะไร โอเค มีคนออกจาก clan นิดหน่อย เอาละฮะ ก็จะทำการเก็บ ก่อนอื่นก็ อัปเกรด แล้วก็เอา เบิกน้ำอมฤต ทองคำกับน้ำอมฤตหรือว่า เบิกแค่ทองกันแล้วกัน แล้วก็หอกอยเวทมนต์ ครบ แล้ว เอาละไปเก็บดาวกัน หลังนี้เหรอ อ่ะลองดูเลย ขอ3ดวงเลย สองดวงก็ได้ <coughs> อันนี้หลังนี้2ดวงแล้วก็ รับ ก็ฝึกมังกรเพิ่ม แล้วก็ได้มาหนึ่งแล้ว โอเค ฝั่งนี้ก็17ไม่ใช่อัปเกรดเหมือนกัน <coughs> โอเค เอาละเก็บดาวต่อ ก็หาหลังที่ดูแล้วป้อมประกาศน่าจะอัพไม่เยอะ <coughs> ขอหลังเลเวลน้อยกว่านิดนึงได้ไหม หลังเลเวลเท่ากันแล้ว หรือว่ามากกว่า โอเค เจอแล้ว <coughs> สิ่งที่ออกมาก็คือหนึ่งแล้วก็ที่มันฟ้า ที่จะเหลืออีกนิดนึงคิดว่าน่าจะได้ ระเบิดไม่ระเบิด โอเคเหลืออีกหนึ่ง ตุ้มเรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือเก็บของการช่าง เต็มแต่แล้วเหรอ โอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ดูว่าได้เท่าไหร่ <laughs> เอาล่ะมาเก็บดาวฝั่งนี้กัน มี quest อยู่ก็คือให้ ใช้ตัวของ อันนี้ ก็ไปด้วย งั้น โอเคหาเลย แล้วก็ อันนี้ตัวหนึ่ง เหมือนเดิม แล้วก็ของ จิ ก็ เริ่มจากตรงนี้ <coughs> สองเดือน อือฮึ ครบ <coughs> โอเคครับ ก็ขอจบคลิปของ Clash of Clans ใน part ที่ 109 นะครับผม ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยดีมากเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บายครับ